มาแล้วเหรอ
อะไร คนเยอะจัง
อันนี้คนเยอะไปปะ
หนูงงเลย งงที่ว่าบ้านอ่ะ จุได้พอ
มากคนมาก
เยอะไปป้าอีดอก
คนเยอะอีดอกต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ฉันก็พูดมาเสียเวลาที่ว่า มา กราบสวัสดีคุณแม่นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ฉันจะจัดงานวันเกิดที่บ้านนะคะคือจริงๆฉันเกิดวันที่สี่มีนาคมแต่วันนี้วันที่ห้ามีนาคมแต่ว่าเมื่อวานน่ะเยพี่กล้าวน้ำพราวนะคะเขาจัดงานวันเกิดแล้วก็ต้องไปงานผู้ใหญ่ก่อนก็เพราะว่าเป็นงานพี่ที่เรารักนะคะซึ่งปกติแล้วจะจัดที่บ้านอยู่แล้วแล้วก็คนไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราจะเชิญแต่แบบเพื่อนที่มหาลัยเพื่อนที่เราสนิทจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมานะคะแต่ปีนี้เป็นปีที่เหมือนแบบเอออยากลองแบบใหม่ดูแล้วกันก็ลองชวนเพื่อนๆที่เหมือนแบบเรารู้จักแล้วก็เรารักก็อยากให้มานะคะจริงๆแล้วอะกระเทยอะสมมติชวนร้อยอะมาสักหกสิบสี่สิบก็ถือว่าเป็นบุญละถือว่าหรูหราแล้วนะคะวันนี้ก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าคนจะต้องมาแบบเยอะแบบเต็มขนาดนั้นนะคะแต่ว่าโอเคก็เหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นเอาเฉพาะคนที่สะดวกก็พอนะคะยังไงวันนี้ก็ happy อยู่แล้วแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเออสัญชาตญาณมันบอกว่าวันนี้กระเทยมันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยวันนี้กระเทยเยอะเท่ากับว่าเราต้องดูสวยหรูงามตานะคะโดยเฉพาะผิวหน้าของเรานะจะต้องดูแวววาวเป็นพิเศษนะคะเผื่อมันจะชักรูปชักภาพถ่าย ไอ จี Story บางคนก็สารเลวไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้เพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมผิวถือว่าสำคัญนะคะวันนี้เนี่ยถ้าจะมาแชร์ routine นะคะก่อนแต่งหน้าหรือว่าชอบใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการเตรียมผิวก่อนที่จะแต่งหน้าบ้างนะคะบอกแล้ววันนี้ต้องผิวสวยที่สุดนะคะเริ่มกันเลยนะคะจะบอกว่าช่วงนี้ชาใช้สีตัวนี้บ่อยมากนะคะเป็น routine เลยง่ายมากๆแม่มันเป็นของ ดี ดี ซี นะคะก็คือ ด็อกเตอร์ Demis X Cinnamon Girl นะคะเริ่มต้นนะคะเราต้องเริ่มด้วยการทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะด้วยตัวนี้นะคะ ดี ดี ซี Double Micellar Cleansing Water ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เหมือนแบบว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะคือมันจะไม่แห้งมันสามารถขจัดสิ่งสกปรกอุดตันแม่บางคนอาจจะคิดว่าเหมือนแบบเฮ้ยแค่ล้างหน้าอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วว่าการใช้ cleansing หรือว่าอะไรเงี้ยมันทำให้การทำความสะอาดหน้าเครื่องสำอางฝุ่นหรือว่าอะไรอ่ะมันดีขึ้นนะคะมันสะอาดขึ้นตัวนี้นะคะจะบอกว่าผลิตจากน้ำตาลธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไม่ฟอกสีนะคะไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนมีเบต้ากลูแคนนะคะแล้วก็มีเบนตาวิตินแปด พี เอช balance นะคะก็คือไม่ทำลายสมดุลของใบหน้านะคะอ่าเริ่มเลยนะคะ อ่ะ นี่ พอมันสะอาดพอ อะสำลีของเราอะจะไม่ติดไอ้นี่ละ ต่อจากนั้นนะคะ ต่อด้วยตัวนี้นะคะคือ ดี ดี ซี Hya แปด นะคะ Hyaluronic Acid นะคะเรียกไฮยานะคะของง่ายๆเพราะว่าออกเสียงจะลิ้นพันกันไฮยาเนี่ยถ้ามันมีโมเลกุลเดียวเนี่ยมันจะเข้าถึงผิวเราได้ไม่เต็มที่นะคะเขาถึงต้องใส่มาถึงแปดโมเลกุลเพื่อที่จะให้ผิวเราอ่ะมันซึมซาบได้ทุกได้ทุกระดับชั้นผิวก็จะว่าแม่ถึงไฮยาทั้งแปดโมเลกุลเนี่ยมันก็จะครอบคลุมทุกชั้นผิวของเราได้ดีนะคะอ่ะมาเริ่มกัน ตัวนี้นะคะคุณสมบัติของนางคือทำให้ผิวเราฟูขึ้นนะคะนุ่มเนียนขึ้นลดรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะแล้วก็ช่วยคงความชุ่มชื้นของผิวหน้านะคะเนื้อจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบว่าออกจะเป็นเซรั่มเซรั่มนะคะซึ่งหมอจะบอกว่าดีมากๆเพราะว่าเวลาเราเราโปะปะลงหน้าเนี่ยมันก็จะแบบว่าซึมได้ง่ายอ่ะอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาทาแม่เอ้ยรูดขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็ตบตบนางหน่อยตบตบนางหน่อยนะคะเนี่ยมันก็จะรู้สึกได้เลยว่าผิวเรามันชุ่มชื่นขึ้นเราต้องต่อด้วยตัวนี้ค่ะแม่ ดี ดี ซี Skin Booster Serum ซึ่งตัวนี้นะคะถือว่าเป็นอาหารผิวเลยดีกว่าพอเราเริ่มแก่ตัวไปหน้าเราอ่ะมันหิวครีมมากแม่เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอาหารผิวที่ดีมากส่วนประกอบของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกไนอาซินาไมด์นะคะเพนทานอลวิตามิน บี ห้า นะคะช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นเติมความชุ่มชื้นได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีตัวไฮยาผสมลงไปด้วยเนี่ยแถมยังมี zinc ด้วยซึ่ง zinc เนี่ยมันเป็นตัวที่ลดปริมาณแบคทีเรียที่แบคทีเรียที่ก่อให้เกิดการเกิดสิวนะคะแม่เนื้อเป็นอย่างนี้ เป็นเซรั่มใสอย่างนี้เลยนะคะโปะเหมือนเดิม ไปเลย
รัวๆนะคะอ่ะรูดขึ้น
ผิวเราก็จะดูวาวขึ้น หน้าเราก็จะ ชุ่มชื้นมากกว่าเดิมจริงๆถ้าเกิดว่างานกลางคืนอะแค่เนี้ยก็พอแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆถ้าเราเป็นคนที่ดูแลผิวมากใช่แนะนำตัวนี้ตัวหนึ่งคือ ดี ดี ซี Sun Drop นะคะ เอส พี เอฟ อะมันต้อง ห้าสิบ พี เอ บวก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 อยู่แล้วนะคะบวกสี่ตัวอันนี้บอกว่าเป็นกันแดดที่เนื้อซึมง่ายมากๆแม่หลายคนอาจจะประสบปัญหาการทากันแดดแล้วแบบเหนียววอกเนี่ยแก้ปัญหาได้หมดจะบอกให้นะคะเนื้อเป็นน้ำนี้เลย กันแดดเนี่ยเขาบอกว่าต้องประมาณสองข้อแต่ว่าจริงๆก็ก็ใช้ให้ปริมาณมันมากพอที่จะสามารถกันแดดได้อันนี้ก็คือการได้ทั้งรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะวอร์มเล็กน้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บทา แม่สังเกตดู ฉันแต้ไม่ดูเลย อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ทา เอาอะไรมาวอกซึมเข้าสู่ผิวแบบได้ดีมากอ่ะ นี่ผิวหน้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปแต่งหน้าเราก็ลงไปเจอกระเทยกันค่ะไป มีมาละหนึ่งคน
หนึ่งอินฟูท่านหนึ่ง
เจ้าประจำ
แต่ว่ามาทำอะไร
เป็นเจ้าประจำ
มาทำอะไร
ฮะ มาทำอะไรมาเช็ดเยี่ยวหมาให้มาเคลียร์เยี่ยวหมาให้ก่อนนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้ว Happy Birthday กูหน่อย
เฮ้ย
อืม
ไม่ได้เตรียมตัวเลย
ดำเนินรายการเองเลยเอา
Happy birthday to อีแก
เออเออ Happy birthday
Happy birthday to อีแก
อีกา
Happy birthday Happy
birthday Happy
Day
Happy birthday to อีแก
birthday to
แล้ววันเกิดก็ต้องรู้ใจ
อีกแล้ว
ทุกปีมันก็ต้อง
ทุกปี
ให้เหล้าเท่ากับแช่ง แต่ให้เหล้าบ๊วยเท่ากับช่วย ให้ชีวิตเฮงเฮงเฮงปังปังปังสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นล่มโพล่มไทรและด่าจิกลูกหลานอย่างนี้ตลอดไป
เอออ่ะมอบมอบ
ทองเสมือนสิ่งที่จะได้รับในปีนี้
นั่นก็คือดอกของเรา
มิสอุนิอวยพรให้แม่หน่อยค่ะ อ๋อเป็นยังไงมั่งลูก หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าตอนนี้อูนิเขาเป็นมะเร็งนะคะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะกำลังพยายามให้กำลังใจน้องๆเสมอนะคะว่าอยากให้น้องอยู่กับเราอีกปีหนึ่งนานๆหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะก็ รักษาตาม process เรื่อยๆนะคะนอนตลอดเวลาอ่ะก็ลูกเราลูกโชว์เลยลูกโชว์เลยโอ้ ลูกโชว์เลยส่วนตรงนั้นก็ๆดื้อสุดๆนะคะเป็นครัวตรงข้ามกัน
ดื้อสุด
คนเยอะนะอูนิจะดีใจ
สุขสันต์วันเกิดค่ะแม่ช่าขอให้แม่ช่าเฮงๆรวยๆปังๆยิ่งขึ้นไปทุกๆปีแล้วก็ได้รถคันใหม่สมใจปรารถนานะคะ
สวัสดีค่ะสไปซ์สวัสดีค่ะ
อันนี้จากพี่รุนนะคะ
แฟนแฟนพี่สไปซ์อะใครอะแฟนพี่สไปซ์เหรอ แฟนเหรอ แฟนเหรอ เออเออมิวกี้อีดอก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หมอแบงค์เป็นหมออะไรคะ
ป่วย
ป่วยใกล้ตายป่วยใกล้ตาย
แม่กันเหรอคะใช่ปะใช่ปะ
อีอีไปอย่าติดแกรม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 
ยังไงล่ะ
นี่เหรอ เอาของขวัญมาให้อย่างนี้เลยเหรอ
ช่วยกันเลือก
แรง
ตายฉัน
ซาร่าแมน
ขอบคุณมากไป
แนวหล่อนไหม
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากเลย เออโอ้ my god ขอบคุณค่ะ
มีตำแหน่งอ่ะ
มีตำแหน่งอยู่แล้วแม่ อุ้ยน้ำหอมมาอีกแล้วเหมือนว่าบ้านฉันจะขึ้นชื่อเรื่องเหม็นเยี่ยวหมา
กลิ่นเหม็นนะคะสปอนเซอร์เขาละ
เราดองจ้า อ่า โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก คนเยอะอีดอก ตัวสว่างมาแต่ไกลเลยอีดอก
จะเอาไปลงหรือเปล่าเนี่ย
ลงเออ
นะ
เลยเหรอ
เลยเลย
เลยเหรอ แม่ ยำจากร้านเธอเอง
Happy birthday
บ้านใครเขาเหนียวด้วยอ่ะ
ฮะ
อ่ะของขวัญจากแต่งคือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะคะ
ข้าวเหนียวจากร้าน
ไม่มียามหรอ
ไม่มียำหรอ
ไม่มียามหรอ นี่มาปู
เหี้ยอะไรวะ
เออตบมื ไหนอะไหนอะไหนอะ
ไหนอะ
ซีนใหญ่วะซีนใหญ่มาก เออ เมฆเมฆเมฆเออถึง เฮ้ยอะไรอ่ะ แม่ อะไรแม่อะไรอะไร กล่องอะไร
เพชรพักอาหารสัตว์นะ เพชรพักอาหารสัตว์นะกล่องอ่ะ
แม่ช่วยหยิบไปหน่อยเร็ว มึง เดี๋ยวถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อยถือถือถือดีใจด้วยนะ
เป็นงานกักจะแต่งนะคะ ยำร้านย่าง อลังการปะ ประทับใจมากที่คนอยากกินยำเราขนาดนี้
อยากกินข้าวคนที่สาบถึงข้าวเหนียวขนมจีนมาแล้วก็สาบมันเป็นดาวแม่ สาบเป็นดาว
คนกินเป็นบ้านะตอนเนี้ย
อีนี่ก็สาบเอามาแค่นี้เหรอลูกก็สาบ แม่แต่งอะไรอ่ะขนมจีนข้าวเหนียวแค่นี้เหรอ
ร้องไห้ได้ไหมร้องไห้ได้ไหมมันอร่อยเกินไปร้องไห้ได้ไหม
โอ้ เอามันยังไงกันบ้างตรงเนี้ย ไหนไหนเรื่องเรื่อง bye bye มันยังไงนะ
ไม่เอาค่ะ
เออ bye bye ไงทำ
bye bye ยังไงทำท่าดิ
แค่ bye bye
bye bye เพราะอะไร
อ้าว
ก็ช่วยเขามีความสุข
เออก็ช่วยเออช่วยกัน
ไหนทำไงทำไงเวลาทำ
ก็อย่างนี้
bye bye ให้เขาเหรอ
bye bye
bye bye เฉยๆ bye bye แรงมากเออทำไมต้องไอ้นี่อุ้ยมาแล้วอาหาร
เออเปลี่ยนเรื่องแม่งเลยดอกเธอทำแน่เลยมองออกเลยอะทรงอะ
ฉันแค่ bye bye
ทรงเธอมัน bye bye อยู่แล้วอะ
ไม่ฉันไม่ต้องฉันไม่ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นฉันฉันไม่เป็นหรอก
bye bye นมด้วยเหรอ
ฉัน bye นมก็อย่างนี้บ้าง
แอบกินไวติด
เฟยเฟยโทษทีนะ มีคนติดแกรมไม่ยอมเดินกับเราอะ
ปกติเห็นเล่นทุกรอบตอนนี้ไม่เล่น
โดนหลอกมาหรอแม่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่ขอบคุณนะ
ตายแล้วตกใจมาก ขอบคุณที่มานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดีใจที่มานะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มาแล้วเหรอ
อะไร คนเยอะจัง เราไม่ได้เหงาเหงาไง
ไม่ไม่เหงาไม่เหงามึงคนเยอะอยู่
เออ
อ่า ขอบคุณพี่นัทที่มานะคะ
พี่นัทมีของขวัญมาให้พี่ชาด้วย
อะไรเอ่ย โอ้ย ขอบคุณนะคะพี่นัทซาร่าโฮมซาร่าโฮมมาแล้วแกะเลยแกะเลยแกะเลยใช้เลย อะไรอะ
แป้งหอมแบบไซส์ใหญ่
บิ๊กน้ำหอมซาร่าโฮมเหมือนมารู้ว่าบ้านเราเหม็นฉี่หมา
มันมึงอยากได้วันนี้
มึงอยากได้มึงอยากได้เลยเออ
ดูนะแม่
ไม่นะแม่
ใช้ได้ปีหนึ่งเวอร์มากใหญ่มาก
ขอบคุณมากนะนาที่มา
Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณมากเลย
ปีนี้ก็สี่สิบแล้วสุขภาพ
สามเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ด
หน้าเราไง สุขภาพแข็งแรงพี่ชาแล้วก็
เออ
ทำหน้าใหม่ไปเรื่อยๆจอย
ได้ ได้ ขอบคุณมากที่มานะ ขอบคุณมากที่มา งานเล็กๆของพี่
ๆงานเล็กแต่คนเยอะมากกูงงมาก
นี่แหละมึง
บ้านเก่าในวันเดียวมีจริงนะคะ
อ่า อ่า
เยอะสวยอ่ะ
Recap recap
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำก็ทำแต่ไม่เคยสมหวัง ฉันก็พูดมา เสียเวลาที่ว่ามาเอ้า เอ้า อ่าก็พูดมาเออ เออ อ่า
มาแล้วแม่
เฮ้ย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 ว้าว
เอาไปฟัง หน้าสด
โต
Happy birthday to mommy
ขอบคุณนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้เป็นแบบบันทึกของกระเทยทั้งโลกไปเลย
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ ขอให้หนูเจริญร่ำรวยเช่นกันนะครับขอบคุณมากค่ะบ้านนี้คนเยอะไปปะ
หนูงงเลย งงที่ว่าบ้านอ่ะ จุได้พอ
สนุกไหมวันนี้ สนุกมากแม่จอยระดาเวอร์ งานมาเล็กแต่คนมันเหี้ย ดูดิ
ไม่เป็นไร โอ้ คือบอกว่าร้อยกว่าชีวิต
กระเทยอยู่ด้วยกันมันก็ประมาณเนี้ยวุ่นวายนะคะ อ่ะ ในฐานะเซตสุดท้าย
สุดท้าย
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
Happy birthday ค่ะ มีความสุขมากๆร่ำรวยจากเงินทองใครดูก็ขอให้กดไลค์กดแชร์
และอย่าลืมพูดว่าเลยด้วยก่อนก่อนจบคลิป
ใครกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญให้เม้นว่าน้ำมหาเราจะรวยทุกคนจ้ะ
รีโมท
คนที่ทำหน้าเยอะๆอะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
การตอแหล ทำหน้ายังไงให้เหมือนเดิม อันนี้ไม่รู้เรื่องละ
Good morning มอใจนะแม่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสองครึ่งทีเดียว เพิ่งตื่นนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนกว่าจะส่งแขกคนสุดท้ายก็หกโมงเช้านะคะ แล้วก็ ผ่านการกินดื่มไปอะไรอย่างภาพที่แม่เห็นเมื่อคืนนะคะ เฮ้ยอย่างไม่น่าเชื่อว่าเชิญร้อยมาร้อยจริงว่ะ เจ้าที่ตอนนี้เจ้าที่น่าจะงงนะว่าว่าว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนะคะยังทำตัวไม่ถูก จะบอกว่าความรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มางานวันเกิดนะคะ แล้วก็ไม่นึกเลยว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ แล้วก็สนุกสนานมากทุกคน enjoy สุดๆนะคะ แล้วก็ดีใจอ่ะดีใจที่เหมือนแบบคนมาเยอะคนแบบแบบมาจอยที่บ้านเลยเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยนะคะ ปีหน้าอาจจะต้องพิจารณาการจัดงานเป็นเรื่องเป็นราวบ้างแล้วแหละคิดว่านะคะอ่ะ มาพูดกันถึงเรื่องผิวหน้านิดนึงนะคะ หลังจากเมื่อคืนผ่านมรสุมมาอย่างหนักมากมายนะคะ ทั้งก็กินเหล้าเยอะนอนเช้า แล้วก็หูแตกแตนทุกอย่างนะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าเราพังทุกอย่างไปได้แต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้ตื่นมาก็คือให้ดูใกล้ๆแม่ ผิวยังโอเคอยู่นะคะ ตอนนี้ผิวยังโอเคอยู่ ทั้งที่ปกติแล้วเวลาที่ช่ากินเหล้าเยอะหรือว่าไม่ได้นอนนอนเช้าแล้วตื่นบ่ายอย่างเงี้ย หน้าเรามันจะเหมือนแบบแห้งแล้วก็เหมือนแบบจะแย่จะโทรมอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าผิวเราก็ยังคงวาวเหมือนเดิมนะคะ ขอย้ำอีกสักรอบนะคะแม่ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ ดี ดี ซี นะคะ เริ่มจากตัวนี้นะคะ เป็นตัว Double Micellar Cleansing Water นะคะ ไว้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ต่อด้วยไฮยาแปดนะคะ ไฮยาแปดโมเลกุลนะคะ ที่จะทำให้ไฮยานั้นซึมเข้าสู่ผิวหน้าเราได้ทุกชั้นผิวนะคะ เพราะว่ามันมีถึงแปดโมเลกุลด้วยกัน ต่อเนื่องด้วย ดี ดี ซี Skin Booster Serum นะคะ ตัวนี้เป็นอาหารผิวที่ดีมาก มีวิตามินหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมหลายตัวที่ทำให้ผิวหน้าเรานั้นวาวเปล่งประกายขึ้นมาได้นะคะ ติดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำอะไรก็ตามต้องปิดจบด้วยตัวกันแดดตัวนี้นะคะแม่ กันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการดูแลผิวหน้านะคะ โดยเฉพาะในแบบบ้านนี้เมืองนี้ที่แดดมันเหมือนซ้อมตกนรก แดดมันเหมือนมาเปิดวิทยาเขตที่เซ็นทรัลลาดพร้าว การกันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการดูแลผิวหน้านะคะ ตอนนี้เนี่ยใน Lazada ตอนนี้ในเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ ลดอยู่นะคะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ละอันก็คือลดครึ่งลดครึ่งลดครึ่งหมดเลยเนี่ยแต่ฉันจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะคะสำหรับแม่ที่อยากจะไปช้อปปิ้งนะคะ ก็เข้าไปช็อปสีตัวนี้ได้เลยนะคะ ในราคาที่เหมือนแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกมากๆ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเทปนี้นะคะ เราเทปหน้าชาจะทำอะไรหรือว่าอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้เพลียมากๆสรุปมากๆแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องลงไปทำงานต่อนะคะ เราเป็นเราต้องสู้ชีวิตอยู่แล้วนะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ